กรณีคนร้ายก่อเหตุงัดคลินิกเสริมความงามนะคะแห่งหนึ่งบนถนนโพสีเขตเทศบาลนครอุดรธานีหลายครั้งค่ะตั้งแต่วันที่ 5 วันที่ 14 และวันที่ 17 กรกฎาคมติดต่อกันแต่คดีไม่คืบหน้าและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไม่เข้าตรวจที่เกิดเหตุทำให้ปรับปรุงซ่อมแซมทรัพย์สินที่เสียหายไม่ได้ เมื่อผู้จัดการโทรสอบถามนะคะร้อยตำรวจเอกสุอินทราจันแก้วรองสารวัตรสอบสวนสภ.เมืองอุดรธานีเจ้าของคดีนะคะก็ไม่ได้รับคำตอบเมื่อโทรสอบถามบ่อยขึ้นค่ะก็โดนพนักงานสอบสวนตวาดและกล่าวหาว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ จึงได้นำคลิปเสียงดังกล่าวร้องเรียนต่อสื่อมวลชน ความคืบหน้ากรณีดังกล่าวค่ะเมื่อเวลา 11 นาฬิกาพันตำรวจเอกจามอนอันดีผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีค่ะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันชี้แจงกรณีคลิปเสียงดังกล่าวว่าหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ออกไปตรวจที่เกิดเหตุทั้ง 3 ครั้งแต่เจ้าหน้าที่คลินิกค่ะแจ้งเหตุผิดจุดทำให้ไปถึงที่เกิดเหตุช้า 20 นาทีส่วนผู้เสียหายได้โทรติดตามความคืบหน้าของคดีซึ่งร้อยเวรนะคะต้องการให้ผู้เสียหายทำหนังสือมอบอำนาจมาเพื่อประกอบสำนวนตามปวิอาญาความไม่เข้าใจทำให้มีปากเสียงกันซึ่งจะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงส่วนความคืบหน้าของคดีค่ะชุดสืบสวนได้ตรวจกล้องวงจรปิดบริเวณที่เกิดเหตุก็พบผู้ต้องสงสัยแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะพันตำรวจเอกจามรอันดีผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีค่ะก็ได้นำพนักงานสอบสวนในคลิปเสียงเดินทางไปที่คลินิกที่เกิดเหตุ เพื่อปรับความเข้าใจกับพนักงานโดยทั้งสองคนค่ะก็ได้ยกมือไหว้พร้อมกับกล่าวขอโทษที่ใช้คำพูดไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำไปเพราะว่าต้องการสอบถามความคืบหน้าเท่านั้นค่ะ
ทางในส่วนของสภ.เมืองนะครับขออนุญาตมาชี้แจงขั้นตอนการปฏิบัติเนาะแล้วก็การดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องคดีลักทรัพย์นะครับแต่เรื่องกิริยาวาจาสุภาพในการพูดคุยกันเนี่ยตรงนี้
และนี่ก็คือข่าวสารในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีที่เราและทีมข่าวนำมาฝากคุณผู้ชมค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 18 นาฬิกาทางโฮมเคเบิลช่อง 1 หรือสามารถพูดคุยข่าวสารกับเราได้ผ่านเพจข่าวอุดรข่าวโฮมเคเบิลค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของดิฉันลงแล้วต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ